สวัสดีค่ะ ครัวบ้านการุณ พรรณีวันนี้นะคะ เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกันค่ะ โดยมีส่วนผสมดังต่อไปนี้นะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้เราทำประมาณ3คนนะคะ ก็ประมาณ3ขีดค่ะ แต่ถ้าใครชอบเส้นอะไรก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ ผักบุ้งไทยค่ะ แผ่นเกี๊ยวนะคะ ใช้สำหรับทอดกรอบค่ะ เห็ดเข็มค่ะ เราจะเอามาชุบแป้งทอดค่ะ อันนี้คือแป้งทอดกรอบนะคะ เห็ดหูหนูขาวค่ะ ผักชีสำหรับโรยหน้านะคะ ลูกชิ้นเจค่ะ เต้าหู้เราจะนำมาทอดก่อนนะคะ ที่สำคัญคือน้ำซอสเย็นตาโฟค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแสดงวิธีทำน้ำซอสเย็นตาโฟให้ดูกันนะคะ ขั้นตอนการทำซอสเย็นตาโฟนะคะ ก็จะมีส่วนผสมดังต่อไปนี้ค่ะ ซอสแดงนะคะ3ช้อนโต๊ะ เต้าหู้ยี้2ก้อน น้ำส้มสายชู2ช้อนโต๊ะ ผงซุปเห็ดหอม1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนการเตรียมน้ำซอสเย็นตาโฟนะครับ เราก็นำเต้าหู้ยี้นะครับ มา ขยี้ให้ละเอียดนะครับ เต้าหู้ยี้นะครับ มันจะเค็ม ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราจะปรุงรสเค็มนะครับ เราก็ต้อง ชิมก่อนนะครับ ว่าจะเค็มมากเค็มน้อยนะครับ เพราะแต่ละยี่ห้อความเค็มจะไม่เท่ากันนะครับ
ต้องบี้จนละเอียดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ บี้จนแหลกแล้วนะครับ เราก็จะมา ตามด้วยซอสแดงนะครับ
ซอสแดงนี่หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ บอกแม่ค้าว่าซอสเย็นตาโฟครับ ซอสแดงเย็นตาโฟ นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาบดเต้าหู้ยี้เราให้ละเอียด
ปกติเต้าหู้ยี้นี่ก็ค่อนข้างจะเค็มอยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้ในสูตรเราก็เลยไม่ได้มีซีอิ๊วขาวค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เติมหรอกค่ะ
เราก็บด ให้พอละเอียดก็ได้นะครับ คือแล้วแต่ชอบ บางคนก็จะนำไปปั่น นะครับแต่ว่าไอ้นี่เราทำ พอทานนะครับ ที่บ้านอยู่กัน3คนเราก็จะทำทานประมาณ3ที่นะครับ
แต่ถ้าเหลือก็เก็บไว้ได้ใช่ไหมคะ
ครับก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้ครับแต่ว่าก็ จะเก็บได้ไม่นานถ้าจะให้เก็บนานเราก็นำไปตั้งไฟ ให้เดือดนะครับก็จะเก็บได้เป็นอาทิตย์ ก็หลังจากซอสเต้าหู้ยี้เรานะครับ เริ่มจะละเอียดแล้วนะครับเราก็จะเติม น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำตาลทราย ผงซุป และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับน้ำมันงานะครับ
จะเพิ่มความหอมอร่อยให้กับน้ำซอสของเราใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เป็นอันว่า ไอ้ซอสเย็นตาโฟเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน การ ทำขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะมาเตรียม เต้าหู้ทอดกันนะครับเอา น้ำมันตั้งไฟให้ร้อนนะครับขณะนี้ก็ร้อนแล้วเราก็จะนำเต้าหู้ลงทอดนะครับ
เราต้องเปิดไฟแรงมากไหมคะ
ใช้ไฟกลางครับทอดได้พอผิวข้างนอกเป็นสีเหลืองเราก็ พอนะครับ เดี๋ยวทอดจนให้เป็น สีเหลืองทองนะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันตอนที่ใกล้จะเสร็จนะครับ ขณะนี้เต้าหู้เราก็เหลืองกรอบ ได้ที่แล้วนะครับเราก็จะ ตักขึ้นนะครับเก็บพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา เตรียม เห็ดเข็มทอดนะครับ ขั้นตอนการเตรียมแป้งทอดกรอบนะครับเราก็นำแป้งทอดกรอบนะครับ มาละลายน้ำนะครับ ละลายน้ำเนี่ยเติมน้ำลงไปทีละ เล็กน้อยก่อนนะครับ คือแป้งทอดกรอบเราอย่าให้เหลวมากนะครับเพราะถ้าเหลวมากเนี่ย มันจะชุบเห็ดไม่ติดนะครับ ค่อยๆผสมน้ำลงไปนะครับ ผสมจน ดูว่าแป้งละลายน้ำดีแล้วนะครับไม่เป็นเม็ดก็ใช้ได้นะครับ ให้ข้นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเห็ด มาชุบนะครับ นำเห็ดลงมาคลุกเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการนำไปทอดกัน เมื่อน้ำมันร้อนนะครับเราก็จะนำเห็ดที่เราชุบแป้งลงทอดนะครับ ทอดไฟกลางนะครับอย่าไฟแรงมากนะครับเดี๋ยวจะไหม้แต่ก่อนที่เห็ดจะสุกนะครับ รอจน แป้งทอดกรอบเราเหลืองเป็นสีเหลืองทองก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยว อีกสักครู่เรามาดูกันตอนใกล้จะเสร็จนะครับ ขณะนี้ก็ แป้งเราเริ่มเป็นสีเหลืองทองนะครับ ก็ใช้ได้แล้วเราก็จะตักขึ้นนะครับนำไปพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเกี๊ยวลงทอดนะครับ การทอดเกี๊ยวต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะมันไหม้ง่ายเพราะฉะนั้นเราจะ ใช้ไฟ กลางค่อนข้างอ่อนนะครับค่อยๆทอด ถ้าเป็นอันว่า เริ่ม เป็นสีเหลืองทองกรอบแล้วนะครับ เราก็จะมาตัก ขึ้นพักเอาไว้นะครับ
ต่อไปเราจะมาเตรียมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ก็จะมีน้ำประมาณ500 ซีซีค่ะ รากผักชีนะคะที่เราทุบแล้ว พริกไทยค่ะครึ่งช้อนชา ผงซุปเห็ดหอมนะคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เห็ดหอมแช่น้ำหั่นเป็นชิ้นนะคะประมาณ3ดอกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันค่ะ
เริ่มจากเราเติมน้ำลงใส่ในหม้อนะครับ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมเห็ดหอมลงไป รากผักชี ผงซุป แล้วก็พริกไทยนะครับ เราจะต้มน้ำซุปเราให้เดือดพล่านนะครับ ก็ เมื่อเดือดนะครับเราก็จะเติมลูกชิ้นนะครับ เราจะเติมลูกชิ้นลงไปต้มในน้ำซุปนะครับ เห็ดหูหนูขาวนี้บางท่านก็จะ ใช้ลวกเอานะครับหรือว่าจะต้มลงไปในน้ำซุปเลยก็ได้นะครับ แต่ของเรานี่เราจะ ลวกลงไปในน้ำซุปเลยนะครับเพื่อว่า น้ำซุปเราจะได้มีความหวานของ เห็ดนะครับเราก็จะเติมเห็ดลงไป ต้มต่อเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งไฟให้เดือดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูขั้นตอน การเตรียมขั้นต่อไปนะครับ ระหว่างรอน้ำซุปเดือดนะครับเราก็จะมาลวกผักบุ้งกันนะครับแล้วก็ตั้งน้ำจนเดือดนะครับเราก็นำผักบุ้งมาลวกนะครับ เทคนิคการลวกผักบุ้งนะครับ ก็คือ ต้องลวกให้สุกนะครับ สีจะได้เป็นสีเขียวสดนะครับถ้าเราลวกผักบุ้งไม่สุกนะครับ หรือว่าใส่ตอนที่น้ำยังไม่เดือดผักบุ้งมันจะดำนะครับ จากสุกได้ที่นะครับเราก็จะตักขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวนี้อย่าลวกนานนะครับลวกให้พอแค่เส้นนิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าลวกนานเดี๋ยวเส้นจะเปื่อยไปนะครับ ก็เส้นเริ่มนิ่มนะครับก็ใช้ได้เราก็ตักขึ้นนะครับ หลังจากเราลวกเส้นเสร็จแล้วนะครับเราก็ มา จัดเสิร์ฟกันนะครับโดยตักซอสนะครับ1จวักนะครับ ราดลงไปนะครับหลังจากนั้นเราก็มาเติมน้ำซุปกันนะครับ
ตอนแรกซอสแดงเราอย่าเพิ่งใส่เยอะก่อนนะคะ เพราะว่าเผื่อเค็มค่ะ ล้วนมีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ การทำเย็นตาโฟอ่ะมันจะยุ่งยากตอนเตรียมเครื่องนะคะเครื่องมันจะเยอะ
หลังจากนั้นเราก็ นำเครื่องเคียงเรานะครับมาแต่ง นะครับเติม เห็ดเข็มทอด เกี๊ยวกรอบ เต้าหู้ทอด แต่งหน้าด้วยผักชีนิดนึง นะครับ เป็นนั้นว่าเย็นตาโฟเจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ
เย็นตาโฟของเราน่ากินมากเลยใช่ไหมคะ แล้วเราก็เพิ่มความเผ็ดความเปรี้ยวด้วยพริกน้ำส้มตำค่ะ แล้วถ้าใครลองชิมก่อนนะคะถ้าใครชอบเค็มกว่านี้หวานกว่านี้ก็เพิ่มเติมได้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะพอใจกับคลิปนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ ครัวบ้านการุณ พรรณีนะคะ ก็ได้นำเสนอวิธีทำเย็นตาโฟให้ดูกัน กรรมวิธีขั้นตอนอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะคะแต่เป็นของอร่อยที่หากินยากค่ะ ถ้าเรามีเวลานะคะเราก็ทำทานเองกันได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเผยแพร่สิ่งดีๆนะคะ ให้กับคนอื่นๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ